อันนี้เป็น <coughs> กรณีให้ความรู้นะเออไม่ไม่เห็นหน้านะครับ คือ หนูหนู หนูไป ไปให้เขาดึงหน้าใช่ไหม
คือเขาบอกว่าจะเก็บกระพุ้งแก้มค่ะ แต่หนูไม่ได้ถามว่า procedure ที่เขาทำคืออะไร
อ๋อ อ๋อมันไม่ใช่ถ้าถ้าตรงนี้ อันนี้ทำผิดวิธีนะ ไปไปทำในในลายผมเข้าไปข้างในอ่ะ มันก็จะจรมันก็จะแหว่งเนี่ยมันแหว่งมาอย่างนี้เลย สำหรับตำแหน่งเนี้ย มันมันมันไม่ใช่ยกกระพุ้งแก้ม มันเป็นตำแหน่งที่ยกหางตานะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมาแต่งแผลเป็นให้หนูใหม่ส่วนจะยกกระพุ้งแก้มต้องมายกที่หน้าหูนะครับยกจากตรงนี้ขึ้นมานี่เลย ขึ้นไปที่หน้าหูอย่างนี้นะ โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกข้างหนึ่งเอ้าซ่อนหน้าไม่เห็นเอ้าอันนี้ก็คืออีกข้างหนึ่งนะ ไม่ต้องไม่ต้องเอียงครับไม่ต้องเอียง เอ้า เนี่ยไหม ช่วยกันดูนะ ถ้าจะเข้าต้องเข้าไปที่นี่ ถ้ามาอยู่ตรงขอบครึ่งครึ่งกลางๆเนี่ย ผมจะร่วงเป็นแผลเป็นหมดนะก็จะเหลือจอนเป็นปอยแค่นี้ไม่พอเดี๋ยวต้องแต่งแผลเป็นนี่ใหม่แล้วก็มาล็อกล็อก ล็อกกับพุ้งแก้มเขาตรงนี้ ทีนี้เรามาต่องานกันนะครับว่าคนไข้คนนี้ที่เรา ดูให้เมื่อวันก่อนเนี่ย เอ่อไปไปไปดึง หน้าแล้วก็ ไปลง รอยผ่าที่ขมับแต่ว่าผิดผิดตำแหน่งนะครับมันก็เลยผมร่วงแล้วก็ ปอยนี่มันจะจะเหลือแค่นี้เองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องล็อกหน้าตรงนี้ให้ขึ้นมานะ เราก็ล็อก ด้านล่างส่วนด้านบนเนี่ยเราคงจะต้องมาเก็บ แผลเป็นนะครับแต่งแผลเป็นตัวนี้ เพื่อให้แผลจะปิดเข้าไป นะครับแผลปิดเข้าไปอย่างนี้แล้วจอนจอนจะได้อยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเก็บรักษาจอนเอาไว้นะโอเคนะครับขอบคุณครับสำหรับครั้งนี้นะครับก็ ไปลง เส้นผ่าตัดเข้าไป ไปอยู่ไปอยู่ใกล้จอนเกินไปนะมันก็เลยผมร่วงไปหมดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องเก็บ แล้วก็เลื่อนเก็บพวกจอนพวกนี้ไว้หมดนะครับ เราก็ ต้องเซฟจอนไว้ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเพราะครั้งนี้มันเกือบจะไม่ไม่เหลือแล้วล่ะ จอนมันขาดกันหมดแล้ว เดี๋ยวเราต้องเลี้ยงจอนนี้ไว้ นะครับ โอเคขอบคุณครับ